โทษนะครับนะไอ้คลินิก คลินิกอยู่ตรงไหนนะฮะ ใกล้ๆนี่ฮะอ๋อครับครับขอบคุณครับ อ๋อเจอแล้ว มีน้องเขาสั่งน้ำอ้อยฮะ สองโหลเขาบอกว่ามาส่งที่คลินิกบ้านนาคะ ก็ แฟนผมอ่ะ แฟนผมมาบอกให้มาส่งเขาแฟนผมโพสต์ลงในกลุ่มโพชัยแล้วก็น้องเขาสั่งครับเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงอายุไม่มากคลินิกมีที่เดียวใช่ไหมฮะ
มันมีสองคลินิก
มีสอง เอาเหรอ
คลินิกตรงเส้นสิบสามเออเลี้ยวเส้นนี้ไป คลินิกอยู่ใกล้
อ๋อแยกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงไปไกลไหมฮะ
ไม่ไกล
แสดงคนละคลินิก คนละคลินิก อ๋อครับ นึกว่ามีคลินิกเดียว ครับขอบคุณครับ นึกว่ามีคลินิกเดียว ครับนะครับเพื่อนๆ <laughs> โคตรฮาเลย เห็นแฟน แฟนรับออเดอร์แฟนบอกว่ามาส่ง บอกว่ามีคลินิกเดียว <laughs> นึกว่าคลินิกนี้ ตรงไหนเนาะคลินิกคลินิก อยู่ในนี้แน่เลย เดี๋ยวถามเขาเลย ไม่ได้ ปักหมุดด้วย โทษนะครับคลินิกอยู่ตรงไหนฮะ ใกล้ๆนี้ใช่ไหมครับครับขอบคุณครับ
ไอ้ซอยนี่แหละ
อ๋อครับผมครับ
สองด่าน
ครับผม <laughs> ถึงแล้ว สวัสดีครับ
อ๋ออ๋อหนูไปมาส่งมันมาจ้า
<laughs> ครับผม
สองโลเนาะ
ครับผม
แค่พี่บอกบ่จ้าว่าจักบาท <laughs> พอดีหนูจะไว้ใส่บาท
อะไรนะฮะ อ๋อครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ไอ เดี๋ยว ยกไปให้
จ้า
มันอยู่ในกระติกด้วยอัน
อ๋อจ้า
เอ้ย สองสองถุง
อันนี้ขวดละสิบบาทเนาะ
โหลละร้อยครับ
อ๋อใช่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 อันโลละร้อยเออใช่ใช่เพราะมันมีขวดละยี่สิบเออแต่ว่าหนูไม่ได้เอาไอ้หกขวดร้อยน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ถูกแล้ว ใช่ ครับผมใช่ใช่
เออหนูจะซื้อไว้ใส่บาท
ครับ
อันนี้โลนึงเนาะพี่อันนี้เท่าไหร่นะสองสี่เจ็ดอันนี้แปด
ครับ ก็ทั้งหมดสองร้อยบาทได้ยี่สิบสี่ขวด
พอดีหนูต่อพี่เขาว่าร้อยเก้าสิบสองโลพี่เขาก็โอเค
ได้ ได้ได้
จ้า
<laughs> ครับผมผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูสั่งอีกนะเพราะว่าอยู่คำพะอุงใกล้ๆกัน
ได้ได้ผม ครับ
ช่วยๆกันอุดหนุนกันเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ครับผม ใช่
<laughs> เศรษฐกิจมันแย่
ขายยากมากช่วงนี้
จ้า
ครับขอบคุณครับ
พอดีหนูเปิดดูในเพจไอ้ขายของโพชัยพอดีหนูก็เลยจ้า
อ๋อ ครับ ได้เลยได้เลย ผมตอนแรก
พอดีฝนตกพอดีนะ
ตอนแรกพี่ไปคลินิกตรงเนี้ยเขาบอกเขางงเลยเลย <laughs> หมดบอกแฟน
อ๋อพี่ไม่ได้มาตาม จี พี เอส หรอ
ไม่ไม่เขาบอกว่ามีเขาบอกว่ามีมีคลินิกเดียวแหละโอ้มันคงไม่หาไม่ยากหรอกอาค้าก็ขี่มาเลยปุ๊บ
หนูส่งหนูส่งจี พีเอส หนูส่ง จี พี เอส แล้วหนูก็ส่งเบอร์โทรให้ด้วยเผื่อพี่มาไม่ถูกหนูบอกว่าไอ้คลินิกทางไปบ้านอะบ้านพลเท่ามันมันมีมันมีหนูที่เดียวจ้าถ้าทางไปบ้านอันนี้ทางนี้คือไปบ้านพลเท่าเด้อ
อ่า อ๋อ
จ้า
แฟนได้ยินบอกว่ามันมีที่เดียวหรอถามเขาก็รู้หรอกผมก็เลยมาเลยปึงเลย
อ๋อแสดงว่าแกไม่เคยมาแล้วมันมีสองที่
ครับ
จ้าร้อยเก้าสิบนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกระติกเด้อ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับผม ลำบากมากช่วงนี้ ใครค้าขายนี่โห ปกติมีตลาด ตลาดนัด ไปแค่สี่วันก็อยู่ได้แล้ว ทุกวันนี้ตลาดนัดปิดหมด
พี่เหมือนจะได้ยี่สิบสองขวดเลย
<laughs> ฮะ
มันจะได้ยี่สิบสองขวดเลยไม่ได้ยี่สิบสี่เด้
ฮะไหน
สองโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มานับช่วยกัน
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแน่ค่ะสองขวด
อ๋อ แสดงว่าขาดสองขวด เดี๋ยวรอบหน้า
จ้า
เดี๋ยวรอบหน้าบวกเพิ่ม
จ้า
งั้นงั้นเอาคืน เอาตังค์ไปคืนนะ
อ่าก็ได้ค่ะเอามา
ลดลดลดไปสองขวด แสดงว่านับพลาด นับพลาดเลย
ลืมเนาะ
ใช่
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นับ แสดงว่านับ
รีบ
เออ
แสดงว่ารีบ ฝนก็ตกด้วย
นับพลาดได้ไงนะ <laughs> ดีนะนับ ดีนะบอก <laughs> เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
หนูจะชอบ double check อย่างนี้ประจำนะ
ดีครับ <laughs> มีนับมีนับพลาดด้วย อย่างฮาเลยดีนะเขาดีนะ น้องน้องเขานับเช็ค หมู่บ้านไม่ห่างกันมากครับ บ้านอาคะ เดี๋ยวรอบหน้ารับมาให้ครบดีๆ ซื้อไปใส่บาตรครับผม หมอซื้อไปใส่บาตร ฝนตกเลยเนี่ย แต่ว่ามันหยุดไปแล้ว ขาตั้งไม่ขึ้น แวะเติมน้ำมันสักหน่อยครับ โอเคครับเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ยฝนตกด้วย เริ่มลงเม็ดแล้ว จะมีปั๊ม อยู่ด้านหน้า ปั๊มเล็กๆ เดี๋ยวน้ำมันจะหมดเดี๋ยวตกขีดแล้วเนี่ย ตกขีดแล้วครับ โอเคครับเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ